สิบห้า ในการสุ่มหยิบเลขสามหลัก เลขสามหลักต้องทำไมนะ มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อย หยิบมาหนึ่งจำนวนแล้วมีการถามความน่าจะเป็น ทีนี้พี่หา เอ็น เอส ก่อน สามหลักก็จะมีแบบหลักหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยอย่างนี้นะหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยเอ่อหลักร้อยเนี่ยยังไงก็ต้องห้ามเป็นใครแน่ๆนะห้ามเป็นศูนย์มันก็เลยขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเห็นปะ ห้ามเป็นศูนย์ ก็เก้าแบบทันไหมทันไหมเพราะว่าเลขที่ได้ก็คือศูนย์ถึงใครนะ ศูนย์ถึงเก้าก็มี เอ่อศูนย์ถึงเก้ามีสิบแต่ว่าห้ามใช้ศูนย์ก็เลยเหลือกี่แบบนะเก้าแบบส่วนหลักอื่นไม่มีเงื่อนไขก็เป็นสิบแบบหมดเลยเพราะฉะนั้นเลขทั้งหมดที่สร้างได้มีเท่าไหร่นะ เก้าร้อย เดี๋ยวดูเงื่อนไข คือมันชอบมีคำว่าอย่างน้อยเห็นไหม เงื่อนไขเขาบอกว่าเลขที่ได้อะ เลขที่ได้นะ ต้องมีเลขแปดอย่างน้อยหนึ่งหลักและห้ามมีเลขเก้า คือเดี๋ยวพี่แยกคำนี้ก่อน ต้องมีเลขแปด อย่างน้อยคือมากกว่าเท่ากับ หนึ่งหลัก อย่างน้อยคือเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับเนาะแสดงว่าเลขที่เขาเลือกมาต้องมีแปดขั้นต่ำหนึ่งหลัก สองหลักได้ไหม ได้ได้ได้สามหลักได้ไหม ได้ต้องสามกรณี ทันไหมทันไหมก็คือแปดหนึ่งหลักก็ได้แปดสองหลักก็ได้เพราะว่าขั้นต่ำเขาต้องการหนึ่งหลักแต่สี่หลักไม่ได้เพราะว่าเลขที่เขาเลือกมามีแค่สามหลัก เพราะฉะนั้นต้องแยกทั้งหมดสามกรณี แล้วก็อย่าลืมนะ ทุกเลขห้ามเป็นทุกหลักห้ามเป็นเก้า ทุกหลักห้ามเป็นเก้าแล้วก็หลักร้อยห้ามเป็นศูนย์ พี่แยกก่อนกรณีที่หนึ่ง เลขแปดหนึ่งหลัก แป๊บหนึ่งนะหลักไหน ไม่หลักไหนก็ได้แยกอีกสามแบบหลักร้อยก็ได้หลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้แยกอีกสามแบบ เขียนให้ดู งั้นพี่เขียนก่อนนะก็คือหลักร้อยก็ได้หลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้ จดมาก่อน เอากรณีแรกก่อน เอ่อแปดเราอยู่หลักไหนนะ หลักร้อยเดี๋ยวเราช่วยคิดตามพี่นะหลักร้อยเป็นได้กี่แบบ แบบเดียวเพราะว่าต้องเป็นเลขนะ เลขแปด หลักสิบอะกี่แบบ แปดแบบห้ามเป็นแปดกับห้ามเป็นเก้าเพราะว่าเราทำในกรณีที่ว่าแปดหนึ่งหลักและห้ามเป็นเก้าเพราะว่าห้ามมีเลขเก้าสักหลักเลย แป๊บหนึ่งนะตอนแรกมีสิบลบไปสองเหลือเลือกได้แปดแบบ ถัดไปอ่ะ ก็เหมือนเดิมห้ามเป็นใคร แปดกับเก้า ดังนั้นเราจะได้แปด แปด หกสิบสี่แบบ ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหใกล้แล้ว ไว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  ต่อนะต่อนะถัดไปแปดอยู่หลักสิบก็หนึ่งแบบ หลักร้อยหลักร้อย เฮ้ยเพราะว่าห้ามเป็นศูนย์ เออเรายังไฟแรงกันอยู่ เจ็ดแบบ หลักหน่วยอะ แปดแบบก็คือห้ามเป็นแปดกับเก้า เฮ้ยปาร์ตี้เสร็จแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอ่ะแปดเจ็ดห้าสิบหก อ่ะเขาอะไรนะท็อปฟิสิก เออไม่ใช่ขี้นะนี่ท็อปฟิสิกเนี่ยแซดนะ <laughs> ถัดมาหลักหน่วยได้แปดก็คือแบบเดียวขำเลยเว้ย <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วหลักร้อยอ่ะ ก็เจ็ดแบบอ่ะห้ามเป็นใครนะ ศูนย์อ่ะแปดเก้าก็คือเจ็ดแบบหลักสิบอ่ะ ก็แปดกับเก้ากี่แบบนะ แปดแบบก็ได้ ห้าสิบหกเดี๋ยวเอาทั้งหมดมารวมกันก่อน หกสี่ห้าหกร้อยยี่สิบร้อยเจ็ดสิบหกนะถ้าพี่ บวกเลขไม่ผิดนะแต่ยังไม่ยังไม่ตอบนะเพราะว่าอะไร ยังมีแปดสองหลักอีก เลขแปดสองหลัก แล้วกี่กรณีวะ แล้วสสองหลักไหน สองหลักไหนก็ได้สามกรณี สามกรณีหมายความว่าอาจจะเป็นเลขแปดหลัก สิบกับหลักหน่วยก็ได้ หรืออาจจะเป็นหลักสิบกับหลักร้อยก็ได้หรืออาจจะเป็นหลักหน่วยกับหลักร้อยก็ได้สามกรณี อาจดมาก่อน ถึงว่าสินมันจำมาถามมันน่าจะทำไม่ได้อันนี้อันเดียวมั้ง อันเนี้ยพี่ว่าถ้าถ้าแบบไม่เคยเจอมาก่อนค่อนข้างยากนะข้อนี้นะ ใช่ไหมถ้าแบบ ไม่เคยเจอแนวนี้มาค่อนข้างมึน เอากรณีแรกก่อนคือเลขแปดอะอยู่หลักไหนนะ หลักสิบกับหลักหน่วยปะแบบเดียว <coughs> หลักร้อยอะ กี่แบบนะเจ็ดแบบเพราะว่าห้ามเป็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ดแบบ ต่อนะ ถัดไปเลขแปดหลักสิบกับหลักร้อยก็หนึ่งแบบเอาแล้วหลักหน่วยอ่ะ
แปดแปด
ข้ามเป็นใครนะ
แปด
แปดกับเก้าก็คือแปดแบบ ถัดไปเลขแปดเอ่อหลักร้อยกับหลักหน่วย ก็หลักสิบก็คือห้ามเป็นแปดกับห้ามเป็นเก้าก็แปดแบบ เอามา บวกกัน เจ็ดกับแปด สิบห้ากับแปดได้ใครนะ ยี่สิบสาม กรณีสุดท้าย เลขแปดกี่หลัก สามหลัก เฮ้ยถ้าถ้าสามหลักนี่เป็นยังไง เบอร์ตองเลยใช่ไหมอ่าเบอร์ตองเลย เดี๋ยวปาร์ตี้รอแป๊บนึงนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเขากดดันพี่แล้วอ่ะเด็กแปดหมดเลยแบบเดียวแบบเดียว
มาอยู่แถวบ้าน
เออเขา หันไปนี่เขาเก็บของรอแล้วอ่ะหนึ่งแบบหนึ่งแบบ เพราะฉะนั้นเอ่อ เอ็น อี ที่เป็นเงื่อนไขเนาะเราก็เอาแต่ละกรณีทำอะไรกันนะ บวกกันก็สองร้อยป่ะหนึ่ง เจ็ด หก ยี่สาม สองร้อยดังนั้นความน่าจะเป็นตอบใครนะ สองร้อยส่วนเก้าร้อยก็คือสองส่วนเก้า เรียบร้อยโอ้โห